17 ถามว่าเข้าสมบัติสารแล้วนะเขื่อนสามารถทนแรงดันน้ำได้สูงสุดนะครับนะข้อสอบความถนัดวิศวะหลังๆนะครับจำนวนเนื้อข้อสอบจะเยอะ แล้วจะเช็คไอเดียทางวิศวะแบบเร็วๆหลักเป็นอย่างนี้เลยนะเช็คแบบเร็วๆดังนั้นเขื่อนทนแรงดันน้ำได้สูงสุดจำได้ไหมสูตรสมการแรงดันเขื่อน F เท่ากับ P เฉลี่ยคูณอะไรครับ P เฉลี่ยคูณ A จำได้ไหมแล้วถ้าเรามีเขื่อนอันนึงเนี่ยตั้งไว้แล้วมีน้ำเนี่ยสูง H ไม่รู้ลืมอย่างนะเวลาท่องสูตรเนี่ยอย่านกแก้วนะ P เฉลี่ยคือเราจะเฉลี่ยแรงดันน้ำด้านบนกับด้านล่างจำได้ใช่ปะด้านบนคืออะไรครับไม่มีน้ำกดทับเป็นศูนย์ด้านล่างเป็นโล G อะไร โล GH เฉลี่ยกันหาร2คูณด้วย A A ต้องเป็นอะไรครับความสูงน้ำคูณสันเขื่อนถูกป่ะก็คืออะไร H อะไรครับ H คูณด้วย L จำได้ใช่ป่ะตัวนี้คือสูตรแรงดันน้ำแรงดันน้ำพอเราได้สูตรนี้เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่โจทย์เขาถามก็คือถ้าเรามาดูนะครับ F เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2โล G L H กำลัง2ถูกไหมโล G L H กำลัง2ในโจทย์ข้อนี้ทนแรงดันน้ำได้สูงสุดเมื่อกักน้ำสูง30เมตร แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดว่าเป็นน้ำนะครับความหนาแน่นของน้ำเนี่ยจะทำไมครับ H ของน้ำเนี่ยจะได้เท่ากับ30เมตรแต่ถ้าใช้น้ำทะเลมีความถ่วงจำเพาะ 1.2 ความหนาแน่นของน้ำเนี่ยคือเท่าไหร่ คือ 1,000 ความหนาแน่นของน้ำทะเลความถ่วงจำเพาะเป็น 1.2 ก็คือ 1,000 เท่าไหร่ครับ 1,200 ถูกป่ะความถ่วงจำเพาะคือมันบอกว่าเป็นกี่เท่าของน้ำไง น้ำเป็น 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรน้ำทะเลก็ต้องเป็น 1,200 นะความสูง h ของอะไรครับทะเลจะเท่ากับเท่าไหร่สมมุติว่าน้ำเป็นเบอร์1นะครับทะเลเป็นเบอร์2จบแล้วนะโจทย์ข้อนี้เนื่องจากเป็นเขื่อนเดียวกันเนี่ยทนแรงดันน้ำได้แรงสูงสุดเท่ากัน1/2เป็นค่าคงที่ค่า G เป็นค่าคงที่สันเขื่อนเป็นค่าเดิมถูกป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตรงนี้พี่เอาโลย้ายมาหารเนี่ยโลมันจะแปรผกผันกับ h กำลังเท่าไหร่ กับ h กำลัง2นะครับโลจะแปรผกผันกับ h กำลัง2หรือเขียนเป็น1ส่วน h กำลัง2จบแล้วนะ เพราะฉะนั้นแทนค่าลงไปนะครับโล1ส่วนโล2นะครับมีค่าเท่ากับอะไรครับ h 2ส่วนด้วย h 1ปิดวงเล็บทั้งหมดกำลัง2โล1คือ1 1,000โล2คือ 1,200 h 2ในที่นี้คืออยากได้ h 1ในที่นี้คือ30ปิดวงเล็บทั้งหมดกำลัง2โอเคป่ะไปหา h 2กันเอาเองนะครับ 27.4 เมตรครับ ตอบ อันนี้คือข้อที่17 เบสิกเลยนะสังเกตนะครับว่าบทออกคล้ายเดิมแต่ทำไมครับถอยมาออกข้อสอบเอนทรานซ์เก่า โอเคป่ะ นะเป็นแนวนี้หมดเลยอย่าทิ้งแล้วไอ้ตัวความถนัดวิศวะเปอร์เซ็นต์จะทำไมที่สุด สูงสุดถ้าเป็นแอดมิชชั่นกลางเนี่ยนอกเหนือจากความถนัดวิศวะต้องเก็บอะไรก่อน เก็บอะไรก่อนครับ เก็บอะไรก่อนครับ GAT อะไร GAT เชื่อมโยง GAT เชื่อมโยง นะตอบถูกใจให้หนึ่งเล่ม นะให้หนึ่งเล่มครับตอบถูกใจนะ GAT เชื่อมโยง GAT เชื่อมโยงต้องเก็บก่อนเพราะ GAT เชื่อมโยงเนี่ยไม่ว่าฉลาดปานกลางโง่หรือไม่เคยอ่านมาก่อนเนี่ยถ้ารู้หลักเนี่ยมันจะได้150เต็มเหมือนกัน ใช่ป่ะ GAT เชื่อมโยงนะครับ ไปดูข้อ18ขอต่อ18ง่ายมาก18บอกว่าจากรูปเมื่อนำท่อนไม้ทรงกระบอกเส้นผ่าศูนย์กลาง50เซนติเมตรไปลอยดูนะไปลอยในของเหลวที่มีความถ่วงจำเพาะ 1.5 ดูนะ พี่เคยสอนว่าอะไร ถ้าเกิดว่าเรามีของเหลวอยู่แล้วก้อนนี้จมมิด คือลอยแบบยังลอยค้างอยู่ได้นะครับแต่จมมิดแปลว่ามันลงมาแทนที่ในของเหลว 100% เลยถูกป่ะ ความหนาแน่นของวัตถุนี้จะไปเท่ากับความหนาแน่นของอะไรครับ ของเหลวจำได้ใช่ป่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ล่ะพี่เอาหลักแบบง่ายๆนะถ้าเกิดว่าเรามีวัตถุอยู่นะครับแล้วมันจมลงมาในของเหลว นะจมลงมา8ส่วนหรือยัง จากนะปริมาตรของวัตถุทั้งหมด10ส่วน มันจมลงมาหรือมันแทนที่ในของเหลว8ส่วน แปลว่าอะไรครับ ถ้าเกิดว่าความหนาแน่นของของเหลวเป็น 1,000 ความหนาแน่นของวัตถุจะเป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ ถ้ามันจมมิดหรือจม10ส่วนก็จะเท่ากัน ถ้าจม8ส่วนก็คือ8อะไร800ถูกป่ะ จำได้ป่ะ ถ้าจม6ส่วนก็คือเท่าไหร่ครับ6ส่วน10คูณ1,000หรือ600เห็นนะดูโจทย์ข้อนี้นะครับข้อนี้เนี่ยคิดในใจ15วิตอบครับเมื่อนำท่อนไม้ทรงกระบอกเส้นผ่าศูนย์กลาง50เซนติเมตรไปลอยในของเหลวความถ่วงจำเพาะ 1.5 นะพบว่าจมไปเศษ3ส่วน5ของทั้งหมดแปลว่าอะไรครับความถ่วงจำเพาะ 1.5 ก็คือมีความหนาแน่นเป็น 1.5 อะไรครับกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรถูกป่ะ ความหนาแน่นเป็น 1.5 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรเพราะว่ามันเป็น 1.5 เท่าของน้ำไง น้ำมันเป็น 1 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรหรือ 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรโอเคนะเพราะนั้นตรงนี้มันคืออะไรครับเราจึงได้ว่าไอ้ท่อนไม้ท่อนนี้เนี่ยมันมีอะไรครับความหนาแน่นของท่อนไม้เนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับเป็นเศษ3ส่วน5ของอะไร ของ 1.5 ถูกป่ะ เป็นเศษ3ส่วน5ของ 1.5 3ส่วน5ของ 1.5 5 1 5 5 3 15 3คูณ3ได้9ได้ความหนาแน่นท่อนไม้เป็น 0.9 แล้ว จากนั้นเนี่ยถ้านำท่อนไม้ท่อนเดียวกันนะครับไปลอยในของเหลวที่มีความถ่วงจำเพาะเป็น 1.8 ตัวของเหลวเป็น 1.8 แต่ท่อนไม้มันเป็นแค่เท่าไหร่ครับคิดในใจเรา ของเหลวเป็น 1.8 แต่ท่อนไม้เป็น0. อะไร 0.9 เป็นเท่าไหร่ของของเหลว ครึ่งหนึ่งถ้าครึ่งหนึ่งก็แปลว่าจมเท่าไหร่ครับ ก็ต้องจมครึ่งหนึ่งตอบข้อหนึ่งจบ โอเคปะ ง่ายยังไงครับน้อง ง่ายยังไงครับน้อง <laughs> ง่ายอย่างนี้เลยไปดูข้อที่19ครับข้อที่19นะ Reynolds number เป็นเลขที่ไม่มีหน่วย นะ Reynolds number เป็นเลขที่ไม่มีหน่วยบอกถึงความสัมพันธ์ดังนี้ นะของเหลวชนิดหนึ่งไหลในท่อเรียบมีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่านี้ Reynolds number เป็น 1,000 จงหาความเร็วนะในการไหลของท่อนี้ จงหาอะไรครับ ดูสิ่งที่โจทย์ถามก่อนคือ v โอเคป่ะ จากนั้นดูนะครับว่าโจทย์ให้อะไรมาข้อนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อ ว่าเขาจะถามกันได้อยากได้ v Reynolds number เป็นเท่าไหร่ เป็น 1,000 ความหนืดเป็นเท่าไหร่ เป็น3คูณ10กำลังลบ4ความหนาแน่นเป็นเท่าไหร่ เป็น 1,200 ถูกป่ะ เหลืออะไรอย่างเดียวครับ d dog เส้นผ่าศูนย์กลางให้มาไหม ให้มาแปลว่าทุกค่าแทนค่าแล้วหาอะไรได้ หา v ได้ ทำง่ายมากนะเรามีหน้าที่อย่างเดียวน้องย้ายข้างสมการครับ v มีค่าเท่ากับเรโนคูณมิวครับ เรโนคูณมิว แล้วทำไมครับแล้วเอา rho กับ d dog ย้ายมาหาร จบครับที่เหลือไปแทนค่า นะแต่ระวังข้อนี้ทำยังไงให้เก๋า ทำไงให้เก๋าดูนะเรโนเป็นเท่าไหร่เรโนเป็น 1,000 ใช่ไหมมิวเป็นเท่าไหร่ครับ มิวเป็น3คูณ10กำลังลบ4คูณด้วย3คูณ10กำลังลบ4มีอะไรอีกครับหารด้วยอะไรครับหารด้วย rho rho คือเท่าไหร่ rho คือ 1,200 แล้วก็หารด้วยอะไรครับ d dog ระวังนะ1นิ้วคือเท่าไหร่ครับ 2.5 อะไร 2.54 เซนติเมตรนะระวังนะ 2.54 เซนติเมตรแต่ดูนัยยะสำคัญนะมันอยู่ประมาณ 2-3 ตำแหน่งและมี1กับ2เนี่ยแปลว่าประมาณค่าได้ครับคือ 2.5 เซนติเมตรหรือ 0.025 เมตรถูกปะ 0.025 เมตรย้ายลงไปครับ นี่แทนค่าลงไป 0.025 เมตรเสร็จแล้วทำไมครับจากนั้นเนี่ยอย่าช้าอย่าช้า นี่นะครับ 0.025 ตัวนี้คือ 3 3 1 3 3 4 12 ถูกไหม4คูณ25 ได้101ถูกไหม4คูณ25 ได้101ปัดออกไป2ตัวเป็น1 1 10กำลัง4 10กำลัง1เป็น1ส่วนอะไรครับ1ส่วน100 1ส่วน100ตอบข้อ1ครับตอบ ไหวเปล่า คิดเร็วๆนะคิดเร็วๆนะ1ส่วน100ข้อ20